เอาดูนะครับ ดูมีอะไรก็ดูตามคำสั่งของโตนะครับ ให้โตได้มาเปิด พ่อบายศรีแม่บายศรี บารมีมากมาย ณ ที่แห่งนี้ เป็นบารมีแห่งโต๊ะทั้งหลาย สายโต๊ะ 108 ประการ โดยเฉพาะโต๊ะหลักเมืองกระบี่ โต๊ะอิงขวาง โต๊ะน้ำร้อน โต๊ะอัลลอฮ์ทั้งหลาย นบีทั้งหลาย โต๊ะนาค โต๊ะนาง โต๊ะเล โต๊ะปากช่อง โต๊ะอ่าวจกใด โต๊ะขอ โต๊ะยอ โต๊ะบอ โต๊ะยาฮูด และโต๊ะสายโต๊ะแน่ๆ โต๊ะกัวลันตานะ โต๊ะคีรี โต๊ะ 108 โต๊ะนาง 108 แห่งนบีอัลลอฮ์ สลามอะลัยกุม นบีอัลลอฮ์ อิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อินเตอร์เซกมาอัลลอฮ์ ขอโต๊ะทั้งหมดใน ณ ที่แห่งนี้ ทุกสายพยาน โต๊ะเสือดำ โต๊ะเสือขาว โต๊ะเสือดำ โต๊ะเสือแดง โต๊ะเสือขาว โต๊ะดำ โต๊ะขาว โต๊ะเสือใหญ่ โต๊ะนาค โต๊ะนาง ย่านาค ย่านาง ขอบารมีสายโต๊ะเชิญมาเป็นมงคล เชิญมาเป็นบารมี เชิญมาเป็นมหาฤกษ์ เป็นมหาชัยแห่งโต๊ะแห่งนี้ ปีนี้ศักราชนี้ ขอให้โต๊ะจงเป็นมหาบารมีมากมาย
แกส่งบอกแก อย่าหรอก